สวัสดีค่ะ ช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้จะพามาชมสวนดอกไม้นะคะ สวนหย่อมน้อยๆ พอดอกไม้ได้ฝนแล้วก็ บานกันเต็มที่เลยค่ะ นี่หอมมากเลยค่ะ กุหลาบน้องดอลล่าดอลล่านะคะ เห็นไหมคะ บัวดินค่ะ หัวใจราหู คุณนายตื่นสายบานชื่นค่ะ อัญชันนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมกระจุ๋มกระจิ๋มนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ นี่ค่ะ มีบัวนะคะ แว่นแก้วก็ใบใหญ่ใหญ่นี่แว่นแก้วนะคะ นี่บัว สวยมาก ค่ะ ยุบยิบยุบยิบเลยค่ะ ปลา ปลากัด นะคะ นี่ก็บัวเหมือนกันค่ะ นี่บัวอเมซอนนะคะ เห็นไหมคะ ช่อเขาจะยาวเป็นเม็ดเลยค่ะ ดอกเขาสวยงามนะคะ เห็นแล้วชื่นใจค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเพาะ ชบาเมเปิ้ลนะคะ เพาะเมล็ดชบาเมเปิ้ล นะคะ เดี๋ยวไปกันค่ะ ดอกแก่ของชบาเมเปิ้ลค่ะ เราจะแกะเอาเมล็ดนะคะ เอาไปเพาะต่อ ลองมาแกะดูค่ะ เขาจะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะ เมล็ดของเขาจะเป็นอย่างนี้ นะคะ เราก็จะเอาไปเพาะ อันนี้คือเมล็ดของชบาเมเปิ้ลนะคะ นี่ค่ะ เขาจะคล้ายกับเมล็ดกระเจี๊ยบนะคะ นะคะ แกะออกจากดอกแก่ของเขานี่ค่ะ ชบาเมเปิ้ลเนี่ยขยายพันธุ์โดยการปักชำนะคะ แล้วก็เพาะเมล็ด งอกง่ายค่ะ ใบเขาสวยค่ะ สีสวย จะให้ดูใบเขานะคะ นี่ค่ะ ใบเขาจะสวย สีเข้มมาก สีออกดอกเมเปิ้ลนะคะ สีเมเปิ้ลเลย นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเพาะดู ต้นอ่อนของชบาเมเปิ้ลค่ะ ที่เพาะเมล็ดนะคะ งอกง่ายมากเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปลูกกันนะคะ ตัดกิ่งมาชำค่ะ ชบาเมเปิ้ล นี่ค่ะ ใส่ถุงดำเนาะ ประมาณเดือนหนึ่ง ก็แตกยอดแล้วล่ะค่ะ